สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอดีกับยางมาพ้อเห็ดละโงกเนาะค่ะโอ้ยสามดอกเรียงกัน ดอกก็งามงามค่ะพ่อแม่พี่น้อง นะคะว่าสันเบิงมาพ้อจะได้จังได้จะได้ยางมาพ้อเห็ดละโงกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ สิเก็บเลยล่ะค่ะนี่ เบิงค่ะเบิง งามค่ะค่ะ ดอกกำลังตะเปาะอยู่ สามดอกค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ งามแห้งค่ะ
งามอยู่
นี่เด้อค่ะงามคือคนถือเนี่ยแหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง
โอเค
ค่ะพอดีกับยางมาพ้อเห็ดผึ่งอีกแล้วเนาะค่ะเนาะสองดอก เห็ดผึ่งแดงเนาะค่ะเพิ่นเอื่นเนาะค่ะ
งามเนาะ
งามค่ะดอกกำลังโผล่เนาะพี่น้องกำลังมันโผล่จ้ะ สองดอกค่ะ
สวยมาก โอเค มาเลย ครับ ไปต่อครับ มาครับ พอแล้วครับ เห็ดผึ่งแดงนะครับ โอ้ย โอ้ย น้อยๆครับ เห็ดผึ่งแดง โอ้ งามครับ เข้ากับว่าพอเห็ดปวกหลุมนะครับ คิดว่ามีอีก มีแค่ เดียวนะครับ ไม่เป็นหยังครับ เก็บครับ ไม่ได้เอามีดมานะครับ ไปต่อครับ
นี่ครับพี่น้อง แถวอุบลมันสิออกอยู่ ในพูนครับส่วนมาก
นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ บ้านดงอ่างครับผม อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตอนนี้ผมกับพ่อเห็ดปวกเนาะพี่น้อง ครับเห็น เห็นแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง พี่น้องเนาะ เห็ดปวกครับสองดอก อยู่กับบ่าวโยวิถีอีสานครับผม ดอกงามครับพี่น้องเบิ่งดีล่ะ บวบๆเลยครับ นี่ดอกนึงครับผม พิกัดดงอ่าง อุบลครับ ส่วนบ่าวโยคนศรีสะเกษเนาะพี่น้อง โอ้งามงามงาม ตอนนี้ก็พอเห็ดเผิ่งดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ชัดเจนบ่ครับ นี่เนาะ เก็บครับผม นี่พี่น้อง ดอกสดๆครับผม เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ่งนางอ้ายบ่ แต่ว่าบ้านผมเอิ้นเห็ดเผิ่งนางอ้ายครับ นี่เนาะพี่น้อง โอ้ดอกงามครับ นี่นะครับพ่อเห็ดเผิ่งครับผม โอ้ยดอกงามจังเนาะพี่น้องเนาะเห็ดตะเอ้ออยู่ นี่ครับ เดี๋ยวก็ตัดเนาะ หักออกครับหักตีนมันออกเนาะพี่น้อง เห็ดเผิ่งเขากำมาดี
แม่นค่ะ เฮ็ดเผิ้งข้าวก่ำบ้านเขาเจ้าเพิ่นเอิ้น
โอ้ยแห้งนะครับ ปาดตีนมันออกเนาะพี่น้อง นี่นะครับดอกงามๆเนาะพี่น้อง ไปต่อครับ เห็ดอีหยังครับ
เฮ็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ่ง
ข้าวก่ำ
เขากำอีกแล้วพี่น้องเอาเก็บซอย
พี่น้องดอกก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกค่ะ ดอกกำลังแซ่บกำลังออก
ครับผมพออีกแล้วเนาะครับเนาะเห็ดเผิ่งขาลายหรือว่าเห็ดเผิ่งนางอ้ายเนาะพี่น้อง เอามือกล้องเก็บมือกล้อง ส่วนผมบ่าวโยวิถีอีสานครับมื้อนี้มือกล้อง หยุดเรียนเนาะพี่น้อง จากมหาวิทยาลัย ราชภัฏศรีเกษหยุดครับ นี่ดอกหนึ่ง มือกล้องผมรอได้พี่น้องแต่ว่า บ่เปิดโต้หรอกครับรอเดี๋ยว FC ผู้สาวสิติดฝุ่นเนาะครับฝุ่นสูงยาวเข้าดีเลยพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องตัวนี้ก็เป็นเห็ดเห็ดละโงกครับผม เอาเก็บแม่บ้าน แม่น้องเบสเนาะครับมากับแม่น้องเบสแต่ก็
เห็ดละโงก
กับน้องเอกมือกล่องครับผม มือกล่องของบ่าวโยวิถีอีสานเนาะพี่น้อง นี่ครับดอกงามๆครับผม อยู่ บ้านดงอ่างเด้อพี่น้องหรือว่าดงอ่าง ขึ้นอำเภอ พิบูลมังสาหารครับ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้อง ส่วนบ่าวโยวิถีอีสานก็มาหอดมือคืนเนาะครับมานอนอยู่บ้านพี่ชายนะครับ อยู่อำเภอพิบูลมังสาหารครับ ไปต่อครับผมไป เอาพี่น้องอุ้ยดอกไงครับ มือกล่องผมเห็นเนาะครับนี่เอ้ย เห็ดขาวหรือว่าเห็ดโคกเนาะพี่น้องคล้ายๆกันแหละครับไป หาเบิ่งดีๆเด้อ มาพอหน่อไม้ปลาเนาะพี่น้องหน่อไม้ปลาแท้เลยครับนี่
ตัวนี้เนาะ
ตัดเลยมึงได้ออกตัดโลด บ่าวเอกวิถีอีสานมือกล่อง
หมู่บ่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาค่อยไปตัดออกก็ได้
หักเล็กเลยวะ
อู้หน่อไม้ปลาพี่น้อง อู้หน่อหนึ่ง แจ้งหน่อ ผู้หุ่นตัดฟังไปออกแท่งเขาฟังไปออก บ่ ฟังง่ายๆดีเนาะอีพอเลย
มีดมันบ่ค่อยนี่เลย
มีดบ่คมบ่ดี เอาหักโลด
บ่มีเลยวะ
นี่ที่นอหนึ่ง
ใช่ปะ
นี่ อุ้ยแบบงามเลยเอาทางล่างเอาทางล่าง นี่เนาะพี่น้อง
อุ้ย
นี่ยัง
บ่ขาดเลย
นี่ครับ งามๆเลยเนาะพี่น้องอุ้ย ลวก เจียวน้ำพริกกะปิเนาะพี่น้อง ก็แซ่บเนาะ ผมว่า เจียวน้ำพริกกะปิ นี่เนาะพี่น้อง มาหาเห็ดแต่ว่าพ่อยังหยังนี่ครับหนู อีหยัง นี่ครับ แม่นหนูบ่พี่น้อง นี่พี่น้องผมได้ยินแต่เสียงมันฮ้องเนาะครับ นี่ ผมก็ว่าหนูแหล้ว
คันฮู้ชื่อก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะว่าหนูหยัง
แม่น หนูคือกระแตผมบ่แน่ใจนะครับว่าหนูคือกระแตนะ นี่นะพี่น้อง ถ้าฮู้ก็คอมเมนต์บอกผมแหน่เด้อครับนี่ แต่ว่าผมบ่เห็นแม่มันเนาะ แต่ผมก็สิซอยน้อง ก็สิเอาน้องไปเลี้ยงกะ ไปสิฮอดบ้านก็ย้านน้องตายเนาะครับ ก็สิเอาน้องไว้นี่เนาะพี่น้อง นี่ครับ เพื่อแม่เพิ่นมาหาเนาะ นี่ครับ เอาน้องไว้นี่ละ นี่เนาะครับ ผมก็สิเอาน้องไว้หม่องนี้นะครับ ในพุ่มไม้เลยพี่น้อง เพื่อแม่น้องมาหาเนาะครับ ก็หลือตนอยู่ครับ แต่ก็ย้านหลายอย่าง ย้านงูมาพ้อกับพองเนาะพี่น้อง นี่ครับ เด้อ บักหลาเอ้ย อีหล่า ปลอดภัยเด้อ
มาตัดตีนมันนะเอก ต้องมีมีด
นี่ครับ เห็ดเผิ้งนางอายเนาะพี่น้อง ดอกงามครับผมนี่ ตัดตีนออกบ่าวเอก นี่ครับ ก็ได้อยู่ครับ เพิ่งแต่เปิดตลาด
ขาตัดอันนี้ออก
นี่ครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆ กันครับ นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งนางอายครับ นี่ครับพี่น้อง งามเนาะ เอาตัดขา นี่เนาะพี่น้อง เห็ดแดงดอกหนึ่งครับ บ่าวโยสิเก็บได้บัดนี้ พี่น้องเอ้ย เห็ดแดง ดอกงามๆ เลยเนาะพี่น้อง ไป แล้วบ่าวโยพาเก็บเห็ดไปเรื่อยๆ ครับ ชมกันยาวๆ เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง เห็ดเผิ้งครับ โอ้ ผมพ้อแต่เห็ดเผิ้งเลยพี่น้อง บ่พ้อเห็ดอื่นเลย น่าสิพ้อเห็ดอันนั้นปวกจักหมู่หนึ่ง ผมก็มีแฮงนะพี่น้อง เด้อ เจ้าปู่เจ้าที่เจ้าทาน ให้หลานได้พ้อเห็ดปวกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาพ้อเห็ด เห็ดนายพรานเนาะพี่น้อง หรือว่าเห็ดหำพรานนะครับ เอา บ่าวเอกเก็บ แซ่บอยู่เด้พี่น้อง แต่ผมเป็นเด็กน้อยก็ สมัยบ่าวโยเป็นเด็กน้อย เฒ่าแม่ลาวหามา นี่แหละครับพี่น้อง จี่หยอดเกลือใส่เนาะพี่น้อง แซ่บคือหยังนี่เด้อนี่ ผมบ่เห็นมาดนแล้วครับ ผมบ่เห็นมา 4-5 ปีแล้วเนาะพี่น้อง ไปหาต่อเนาะพี่น้องเนาะ หาเก็บเห็ดไปเรื่อยๆ ครับผม บรรยากาศกะบ่ค่อยรกปานใดเนาะ กะไคกว่าแถวดงบ้านผมอยู่นะครับ กะหาง่ายเนาะพี่น้อง เป็นอันนั้นดง เป็นหินแห่นะครับ เป็นหินแห่เนาะพี่น้อง กะหาง่ายเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวครับ พุ้นดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง ดอกงามๆ ครับผม นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ไปเก็บต่อครับผม นี่นะครับ พ้อเห็ดระโงกเนาะพี่น้อง เอาบ่าวเอกมาเก็บไหม เริ่ม โอ้ย ดอกก็งามดีอยู่ได้ล่ะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย อาจสิพ้อเป็นหมู่เนาะพี่น้อง นี่ ครับผม เอา ใส่ตา ตอนนี้บ่าวโยวิถีอีสานกะมาพ้อเห็ดเผิ้งเนาะพี่น้อง นี่ครับ อยู่ในโพนเนาะพี่น้อง งามอยู่เด้นี่ เก็บครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งนางอาย หรือว่าเห็ดเผิ้งขาลาย ศรีสะเกษบ้านผมเอิ้นเนาะ เอา แม่น้องเบสเก็บ ก็พ้อเรื่อยๆ ครับ แต่ก็บ่ถือว่า ที่เพิ่นถ่ายรูปให้ผมเบิ่งมื้อวานเนาะ เพิ่นถ่ายรูปให้ผมเบิ่งมื้อวานนี่เต็มตาอาญาเลยพี่น้อง แต่มื้อนี้ทรงคือสิ เพิ่นตั๋วผมหื้อใดบุนี่ โอ้ย มาแต่ศรีเกษพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ระยะทางก็ 200 กว่าโลเนาะพี่น้อง ครับ ไป เอา บ่าวเอกเก็บเห็ดหำพาน นี่ครับ เหลืองๆ เลย งามๆ ครับ เบิ่งจังหนึ่งคือหน่วยบักนาวเนาะพี่น้อง นี่ครับ ไป นี่นะพี่น้อง เป็นทางน้ำกลางป่านะครับ ใสบ่พี่น้อง น้ำใสคักเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นนะครับ ไหลมาแต่เทิงๆ พุ้นเนาะพี่น้อง สิเป็นพื้นที่ลาดชันนะครับ พื้นที่ลาดชันเนาะพี่น้อง พุ้น บ่าวเอกผมก็ย่างหาเก็บเห็ดอยู่พุ้น มือกล้องคนหล่อ บ่เปิดโต้ครับ เพิ่นบ่ทันเปิดโต้เนาะพี่น้อง <laughs> ครับ บรรยากาศเนาะพี่น้อง
หนึ่ง
พี่น้อง มันสิหมานบ่หมานนี่ ครับ บ่าวโยวิถีอีสานครับผม อยู่ที่บูดมังสาหารเนาะครับ บรรยากาศเนาะ อิหยังล่ะนี่ โอ้ พี่น้อง เห็ดเผิ้งครับ ดอกงามๆ เลยพี่น้องนี่ ป๊าด สามดอก สี่ดอกนี่ครับ นี่ดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยครับนี่ โอ้ด พี่น้องเอ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว เอา บ่าวโยสิเก็บได้พี่น้องวันนี้ ได้มีด
บ่มี บ่มี ก็ซะแน่ โอ้ย ก็ซะแล้ว
เอิ้นซื้อพีดอีกแล้ว
เข้ามักลง
นี่เนาะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ดอกงามเนาะพี่น้อง เห็ดเผิ้งครับ
ดอกไงเจ้เนาะ
บ่าวเอกครับ เป็นคนถ่าย เป็นคนถือกล้องเนาะพี่น้อง
โอ้ย
นี่ครับผม
ดอกที่สี่
เดี๋ยวๆ เฮาสิปิดคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโยวิถีอีสานได้ทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามนะครับเนาะ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ ผมบ่าวเอกวิถีอีสาน มือกล้องของบ่าวโยวิถีอีสาน ขอจบคลิปการหาเห็ดไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารต่างๆ นะครับ สิได้บ่พลาดคลิปต่อไปของบ่าวโยวิถีอีสานครับ ขอบคุณครับ